สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News โซเชียลหูผึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลุดพูดถึงมือที่สามทำรักแพรวพราวล่ม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิวารุณได้ออกมาแจ้งข่าวถึงความรักกับภรรยาสาวแพรวพราวแสงทอง หมอลำชื่อดัง หมอลำซิ่งสาวชื่อดังว่าสถานะของทั้งคู่เหลือแค่ทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกน้อยทั้งสองคนเท่านั้น หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ไลฟ์พูดคุยกับชาวเน็ต และในระหว่างที่ไลฟ์บิ๊กก็ได้พูดถึงบุคคลที่สามที่เข้ามาทำให้ครอบครัวมีปัญหา และสิ่งที่พูดมาไม่ใช่ไม่มีหลักฐาน แต่เจ้าตัวแอบซุ่มเก็บหลักฐานมานานถึงสองเดือนแล้ว แต่วันนี้ที่ต้องออกมาระบาย เพราะมันสุดจะทนที่ถูกอีกฝ่ายหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้พูดประมาณว่า มันไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องนี้ทุกคน แต่มันเกิดแล้วก็ต้องยอมรับมัน แก้ไขกันต่อไป ถ้าปล่อยให้มันยืดเยื้อ มันยิ่งจุดๆๆผมคุยกันจนขี้เกียจจะคุยแล้ว ไม่มีอะไรจะคุยแล้ว ร้องไห้มานานหลายสัปดาห์แล้ว เดินหน้าต่อไป ทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง ต่างคนต่างมีเหตุผล ก็เอาตามที่ผมโพสต์ไปนั่นแหละ แต่คนอย่างผมไม่มีพูดโกหก พูดจริงหมดทุกอย่าง ไม่อยากจะลงรายละเอียดเยอะ เราก็ยังเป็นพ่อกับแม่อยู่ ยังทำงานด้วยกันอยู่ แต่บางอย่างก็ต้องพูด เพราะถ้ายิ่งโกหก ผมไม่ชอบโกหกใคร ผมไม่เป็นไร เรื่องพวกนี้มันไม่เข้าใครออกใคร ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาที่จะพิสูจน์เท่านั้น ทุกเรื่องที่ผ่านมาอยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้ว ผมก็ไม่ได้ไปไหน ผมก็อยู่ที่ตรงนี้ ตั้งใจมาตั้งหลักปักฐานที่นี่ คุยกันหมดแล้ว ต่อจากนี้ไปเราก็คงสถานะความเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนเดิม ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ผมก็ไม่ได้ไปไหน เพราะลูกก็อยู่นี่ และเราก็รู้สึกผูกพันกับที่นี่ แต่บางเรื่องถ้าเก็บเอาไว้คนเดียว มันจะระเบิดได้ทุกเวลา บางทีดูเป็นคนร่าเริงสดใส เข้มแข็ง แต่บางทีมันก็อ่อนแอเหมือนกัน อย่างที่ผมโพสต์ไป ความรู้สึกที่มันเสียไปยังไงก็เอากลับคืนไม่ได้ นอนคิดมานานแล้ว แสงทองฟินแลนด์ ผมยังขึ้นเวทีเหมือนเดิม ยังบริหารงานเหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงแค่เราต้องสู้ต่อไป เอฟ ซี จะว่าอย่างไรผมก็น้อมรับทุกอย่าง ถามว่าผมทนได้ไหม ผมทนได้ แต่ทนในรูปแบบของตัวเอง จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม เพราะที่นี่ผมสร้างให้ลูกให้เมียผมอยู่ แต่มันเกิดปัญหาเพราะคนที่สามเข้ามา แล้วไม่ยอมออกไปสักที มาเหยียบศักดิ์ศรีผมอยู่ที่นี่ทุกวัน คนที่สามยังอยู่ที่นี่อยู่ ผมก็มีศักดิ์ศรีอยู่นะ เราเป็นคนไม่มีสกุลรุนชาติ ถึงผมจะไม่ใช่คนดีอะไร แต่ก็มีศักดิ์ศรีในตัวเอง เราต้องปกป้องในศักดิ์ศรีลูกผู้ชายด้วยกัน แต่ก็ใช่แม้ แต่ก็ใช่ แม้ผมจะบอกว่าพวกคุณสามารถ แต่จิตใจ จิตใจสำนึกของคนก็ต้องสำนึกไหม ต้องรู้สึกว่าเราทำอะไรได้บ้าง คุณรู้อยู่ว่าไปทำให้ครอบครัวเขามีปัญหา ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริง คุณต้องถอยนะจ๊ะ จงฟังฉันไว้ ถ้าลูกผู้ชายจริงต้องถอย แต่อันนี้ยังทนอยู่ ตกงานไม่ตายหรอก ไม่มีใครปล่อยให้ตัวเองตาย คุณออกจากที่นี่ไป คุณก็สามารถหางานใหม่ได้เหมือนเดิม เหยียดหยามศักดิ์ศรีผมมากแล้ว เห็นผมเป็นแบบนี้แล้วอยากจะทำอะไรก็ทำได้เหรอ มันจะมากไปแล้ว รอให้ไปก็ไม่ไปสักที ไม่มีใครเป็นไร ไม่มีใครผิดพลาด แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับ คือที่จะบอกมันเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชาย ที่ผมพูดอยู่นี่จะมาใส่ร้ายใครไม่ได้ ถ้าไม่มีหลักฐาน ไม่มีข้อมูล ไม่สามารถพูดได้ แอบดูมาสองเดือนแล้ว ไม่สามารถพูดลอยลมได้ ผมมีหลักฐานทุกอย่าง หลักฐานคืออะไร ถ้าวันหนึ่งผมจะใช้ก็จะใช้ ผู้ชายผมบอกให้ออกตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่มันไม่ยอมออก ไม่ยอมออกจากวงจรนี้ไป ให้เขากลับมาคุยกัน แต่ทำไม่ได้ เพราะคนนี้ยังอยู่ แต่ผมโฟกัสลูกเป็นหลัก ลูกผมอยู่ที่นี่ ลูกผมกำลังจะโต ผมก็จะดูแลลูกเหมือนเดิม และเอาใจใส่มากขึ้น ชีวิตคนเกิดขึ้นได้ทุกอย่าง เกิดแล้วต้องยอมรับมัน ความดีความชอบก็สร้างด้วยกันมาหลายอย่าง ก็เป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อวันหนึ่งมาถึงจุดที่มันสุดทาง แต่สำหรับผม ผมเต็มร้อยทุกอย่าง คุณทำอะไรไปต้องยอมรับผลในสิ่งที่ทำ แต่วันนี้ผมเป็นคนดีมาหลายวันนะ แอบดูอยู่นะว่าเขาจะทำแบบนี้ต่อไปไหม ก็ยังทำอยู่ แต่ถ้าเป็นผม ถ้าจะทำแบบนี้ ผมจะรีบย้ายออก ยิ่งถ้าเราอาศัยเขาจะมาทำแบบนี้ได้ไง ใช่ไหม ยังให้เกียรติ แต่จะไม่พูดว่าใคร เรายังให้เกียรติแม่ของลูก ไม่พูดหมดทุกอย่าง ที่พูดอยู่ไม่ได้อยากเลิกกับเมีย หรือว่าขายเมีย แต่พูดในมุมของผม เพราะในวันหนึ่งคนที่ต้องรู้อยู่แล้ว พูดให้มันจบไป แล้วค่อยมาแก้ หรือจะให้ผมแก้คนเดียวหรอ ผมไม่ได้ทำ ผมก็ต้องแก้หรอ ผมจะบอกตัวเองว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ผมเข้มแข็งมามาก เจออะไรมาเยอะ ชีวิต แต่เจออะไรแบบนี้ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีลูกอยู่ ขนาดผมบุคลิกไม่ค่อยผู้ชาย ผมยังแมนกว่าเขาอีก ถึงผมจะพูดจาแบบนี้ แต่ผมก็มาดแมนกว่านี้ ถ้าจะบอกว่าผมเป็น เป็นเพราะคนของตัวเอง ทำไมไม่โทษคนของตัวเอง มันก็รู้อยู่ว่าเขามีผัว มีลูกสองคน ก็ยังจะมาเล่นกับเขาอีกหรอ อะไรมันจะขนาดนั้น ผมว่าคนนั้นนะ ไม่ได้ว่าแม่ของลูก ให้เกียรติเขา แต่ก็ขอพูดในมุมของผม ผมเป็นประสาทกับเขามาสองเดือนแล้ว ไปญี่ปุ่นไม่ทำอะไร ผมแอบดูแต่เมีย เป็นห่วงเขา เขาคนนะ เขาเข้าหา เขาก็ไม่รู้มีใครบ้าง ถ้าผมเป็น ผมจะไม่แปลกใจ เพราะผมอายุยังน้อยยังวัยรุ่นอยู่ ผมไม่สามารถพูดลอยๆให้ใครฟังได้หรอก ถ้าผมพูดโกหก ขอให้ผมไม่เจริญ แต่ถ้าผมพูดจริง ขอให้ผมรวยขึ้น ทำไมผมไม่ไล่ผู้ชายออก ผมมีสิทธิ์จัดการเขาทุกอย่าง แต่ผมไม่ทำ เพราะรอว่าเขาจะไปเองไหม หรือว่าคนของผมจะไปกับเขาไหม ผมก็เป็นคนหนึ่งเก็บกดอดกลั้น เห็นผมเป็นแบบนี้ ผมก็รู้หมดทุกอย่างนะ ถึงบุคลิกของผมจะเป็นอย่างนี้ แต่ผมไม่โง่ สิ่งที่ผมสร้าง สิ่งที่ผมทำ แพลนกล้องให้ดูบ้าน ผมก็ทำให้ลูกให้เมียอยู่ ผมจะพูดลอยๆ ฆ่าตัวตายทำไม แต่ที่พูดเพราะผมต้องการระบาย ผมอัดอั้นมาก ไม่จัดการใครด้วยอารมณ์หรือบารมีอำนาจจัดการใคร ไม่ทำร้ายร่างกาย ผมแค่อยากรู้ว่าคนเรามันจะมีจิตใจจิตใต้สำนึกบ้างไหม คุณมีครอบครัว คุณต้องรู้ ต้องเข้าใจ อันนี้ยังหน้ามึนอยู่ อยู่ขวางหูขวางตาผมอยู่มาหลายวันแล้ว ผมก็คือคนคนหนึ่งที่มีอารมณ์รักโลภโกรธหลง ผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า วันนี้ผมถึงได้พูดออกไป วงผมไม่ทิ้ง ดูแลเหมือนเดิม ไม่ทิ้งใคร แต่อยู่คนละมุม และทำคนละบทบาท ทำหน้าที่ช่วยกันเหมือนเดิม ไม่ต้องไปทัวร์ลงเขาเลยนะ ไม่ต้องการทะเลาะกัน ไม่ต้องกลัวว่าผมจะทำร้ายตัวเอง ผมไม่ทำ ผมมีทุกสิ่งทุกอย่าง ผมมีลูก มีครอบครัว มันไม่ใช่ทางออกที่ออกมาพูด มันผ่านการแก้ไขมาหมดแล้ว และมันสุดๆ สำหรับผมแล้วคนเรามันแบกทุกอย่างไม่ได้ ผมร้องไห้จนขี้เกียจจะร้องไห้แล้ว แบกมาแปดอาทิตย์แล้ว นอนคิดว่าทำไมชีวิตผมจะเจอแต่อะไรแบบนี้หรอ ใครจะคิดว่าผมโกหกก็คิดต่อไป ก็ไว้ใจ เพราะอยู่ด้วยกันมาห้าปีแล้วจ้า ผมตั้งหลักไม่ทัน ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว มันเหนื่อย ตอนนี้เหมือนจะเหมือนคนจะเป็นบ้า ประสบการณ์การมีครอบครัวยังน้อย ผมก็เหมือนวัยรุ่นคนหนึ่ง ความรู้สึกผมมันบ้าง มันบาง บางกว่ากระดาษ คนอื่นอาจจะมองว่าใครๆก็เจอกันหมด แต่ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ เพราะผมไม่ใช่คนวอกแวกทางไหนเลย เพราะผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ วันที่คุยกันสามคน ผมก็พูดสุภาพทุกอย่าง ด้วยความประนีประนอม ทั้งๆที่เขาเหยียบหัวเรา วันที่จับได้ไล่ทัน ผมก็ยังพูด เพราะกับเขา พูดปกติไม่ได้ด่าเลย มันแอบดูมานานก็เลยเหมือนรู้อยู่แล้ว ก็รอฟังเขาว่าเขาจะพูดอะไรออกมา รอฟังเลย แต่เขาจะพูดยังไงก็ช่าง แต่ผมไม่มีวันโกหกแน่นอน และในระหว่างที่บิ๊กไลฟ์ระบายความในใจของตัวเองอยู่นะคะ ในบางช่วงบางตอนที่เจ้าตัวพูดถึงบุคคลที่สามเนาะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามรัวๆว่า คนที่พี่บิ๊กพูดถึงนะใช่ผู้ชายใส่หมวกดำหรือไม่ หรือบางคนก็บอกว่าถ้าใครที่ออกจากวงก็คือคนนั้นแหละ หรือใช่ผู้ชายที่อยู่กับแพรวพราวหรือเปล่า อันนี้เป็นการคอมเมนต์เนาะถามระหว่างที่คุณบิ๊กไลฟ์สดนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ปะทะกันเดือดพอสมควรนะคะ ระหว่างปมความรักกับคุณระหว่างคุณบิ๊กกับคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ ซึ่งก็เนาะบิ๊กก็เป็นยูทูบเบอร์ดังคนหนึ่งส่วนแพรวพราวแสงทองก็คือหมอลำซิ่งสาวชื่อดังนั่นเองนะคะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด แพรวพราวก็ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาปมชีวิตรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สาบานไม่ได้เล่นชู้ ก็สืบเนื่องจากกรณีดราม่าร้อนของคู่สามีภรรยา แพรวพราวแสงทองและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจากฝ่ายชายออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวถึงปัญหาภายในครอบครัว คล้ายกับมีมือที่สามเข้ามาพัวพัน จนทำให้ชีวิตรักต้องสะดุดแถมยังตัดพ้อด้วยการตั้งคำถามทำนองว่า ในฐานะสามีตนเองจะทำอะไรผิด และถึงแม้ทางฝากฝั่งของภรรยาดีกรีหมอลำซิ่งเสียงหวาน จะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงบางส่วนผ่านพื้นที่โซเชียลไปแล้ว แต่นั่นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทำให้กระแสดราม่ารวมถึงความสงสัยของบรรดาชาวเน็ตลดลงเลยแม้แต่น้อย กระทั่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด แพรวพราวแสงทองได้ตัดสินใจตั้งกล้องไลฟ์สด พร้อมเปิดใจแบบหมดเปลือกถึงหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งเธอเองก็ได้เล่าทั้งน้ำตาว่า ที่เงียบไม่ได้ออกมาพูดอะไร เพราะไม่อยากให้ลูกต้องมาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน แต่วันนี้ประเด็นแรกที่อยากจะพูดถึงคือ มือที่สาม คือคนที่เห็นสิ่งที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามีโพสต์ อาจจะเข้าใจว่าเราไปมีอะไรกันกับคนอื่น เรากล้าสาบานตรงนี้เลยว่าไม่ได้ไปมีอะไรกับใคร แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องคือเวลาที่เราดาวหรือเรามีความรู้สึกน้อยใจ เราได้คุยกันกับบางคนแล้ว เรารู้สึกดี เรื่องนี้เรายอมรับผิดว่าเราเผลอ เราเผลอไปคุยกับใครคนนั้น แล้วทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังบวก มีกำลังใจ ซึ่งเรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น มันไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดที่ว่าเรามีชู้ หรือเราไปมีอะไรกัน ซึ่งเรื่องนี้ พอบิ๊กเขารู้เขาก็รับไม่ได้เพราะเขาเป็นคนขี้หึงเขาจึงออกมาถอยเขาจึงถอยออกมาก่อนซึ่งการตัดสินใจมันผ่านขั้นตอนที่เราหันหน้าคุยกันแล้วและตัวเราเองก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเอาใครเข้ามาแทนที่เขา หรือเอาใครเข้ามาในครอบครัวนะคะ ถามว่าตอนนี้ ตอนนี้เรายังรักเขาไหมก็ตอบว่ายังรักแต่สิ่งที่เสียใจก็คือเรื่องนี้มันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นและสิ่งที่เราคุยกับอีกคนมันคือการคุยเรื่องงานคุยเรื่องการให้กำลังใจไม่ได้มีอะไรเกินเลยและเราก็ขอโทษเขาไปแล้ว ย้อนกลับมาเรื่องที่บอกว่ารู้สึกดาวดาวเพราะอะไร ก็คือเรารู้สึกน้อยใจที่คุณปล่อยปละละเลยวันว่างคุณก็ไปเที่ยวเลือกที่จะไปกับคนอื่นทำไมวันว่างๆคุณไม่อยากอยู่กับเมีย เราเลยมีความรู้สึกอัดอั้นตันใจเพราะเราอยากอยู่กับผัวอยากอยู่กับครอบครัว ซึ่งเรื่องนี้เราเองก็ยอมรับเหมือนกันว่าเราเป็นคนผิดพลาดของเราด้วยที่เราเอาความน้อยใจที่สะสมมาไปทำให้เราคุยกับคนอื่นและเกิดความรู้สึกดีแต่ยืนยันว่าเราไม่เคยมีเรื่องชู้สาวไม่เคยทำอะไรแบบนั้นแน่นอนเราเองก็มีศักดิ์ศรี เรายังซื่อสัตย์กับลูกกับผัว ทั้งหมดที่พูดวันนี้ไม่ได้อยากให้ใครมาเห็นใจ แต่แค่อยากพูดในมุมของเราและอยากชี้แจงว่า เราไม่ได้เล่นชู้ ส่วนเรื่องที่เน้นย้ำเกี่ยวกับคำว่าองค์กรก็เป็นเพราะเรื่องนี้มันกระทบทุกอย่างเราเป็นห่วงทุกคนที่สำคัญคือก่อนที่เขาจะโพสต์เราก็คุยกันหมดแล้วเรารู้แล้วว่าเราสองคนผิดพลาดอะไรตรงไหน เราได้ขอโทษในส่วนของเราและเขาก็ขอโทษในส่วนของเขาที่ปล่อยปละละเลยเราคุยกันเข้าใจหมดแล้วอย่างที่บอกค่ะเรายังรักยังรักเขาแต่ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเราจะมองหน้ากันยังไงทำไมเขาเลือกที่จะโพสต์หรือจะไลฟ์ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้คิดถึงความดีที่เราเคยทำให้กันเลยหรอเพราะที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยทำอะไรผิดพลาด เรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ไม่ได้ทำชั่วขนาดนั้นรู้ไหมว่าที่โพสต์ไปมันมีผลกระทบทุกอย่างครอบครัวการทำงานมันลามไปหมดอย่างน้อยๆนึกถึงความดีที่มีให้กันบ้าง จะพูดแค่ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวและไลฟ์สุดท้าย จะไม่พูดอะไรอีก ขอบคุณสำหรับคนที่ยังเป็นกำลังใจให้เรา เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรา ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆข้อความที่เป็นพลังบวกให้เรานะคะ อันนี้นะคะ ข้อความนี้ก็เป็นโพสต์จาก นักร้องหมอลำซิ่งเสียงหวานนะคะ สาวแซ่บเกินต้านทุกช็อตอย่างคุณแพรวพราวแสงทองเนาะก็เป็นการโพสต์โต้กลับนะคะ แต่ยังไงก็ตาม วี วี่ News เนาะก็เป็นช่องยูทูบเบอร์พลังบวก เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่ง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ คุณแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะ ก็ขอให้ ทั้งคู่นะคะ มีความสุขเนาะก็อยากให้ จบกันด้วยดีเนาะต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นก็คือ ถึงแม้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับทั้งสองคนนะคะ ซึ่ง วี วี่ News ก็ยังติดตามของคนทั้งคู่นะคะ ติดตามผลงานติดตามความสามารถเนาะทั้งคู่ก็คือเก่งทั้งคู่เนาะสวยหล่อทั้งคู่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนแล้วกันนะคะ ก็การตัดสินใจก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ